มาลุยกันต่อครับ ยกที่สามแดงนี่เสือภูเขานะครับ ส่วนน้ำเงินนี่กรุงไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับแข้งขวาครับ ขวาอีกทีหนึ่งครับตอกย้ำไปหน่อยครับแข้งขวาของเสือภูเขาครับ แล้วเจอเจอแข้งซ้ายกรุงไทยมาครับ วงในวงในดูจังหวะล็อกจังหวะโอ้โหเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ
ยกนี้นี่ออกมาเดินเร็วขึ้นเสือภูเขาโอ้มีต่อยหมัดขวาน่ากลัวแล้วครับตอนนี้แข้งขวาตามมาติดๆเหมือนกันมาเป็นชุดเลยนะครับเวลาออกนี่โอ้โหเรียกว่าทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วก็ออกแรงออกสุดตัวมาดูว่ากรุงไทยนี่ชกตั้งรับนะครับตอนนี้มาดูวงในจังหวะเหนียวจังหวะล็อกโอ้โหเอาละครับเกมการชกคู่นี้นี่ถือว่าเดือดแน่นอนนะครับไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็ตามทีครับ
จังหวะจับเมื่อสักครู่นี้ถือว่าจับได้น่ากลัวเลยนะครับกรุงไทย เสือภูเขาพยายามจะชวนทะเลาะครับอาศัยลูกหนักครับอย่างที่ได้เรียนไปครับชื่อเสือภูเขาครับแหมไม่ใช่ฟิกเกียร์ถอยหลังได้ครับเสือภูเขาต้องเดินโอ้จับมาแต่ดูจังหวะจับครับโอ้โหแกล็อกมือเหนียวเป็นแตงเมเลยครับ
โอ้โหพอจับแบบนี้ทำให้เกมของเสือภูเขานี่อึดอัดไปเลยเลยครับลูกหนักลูกแรงลูกแข็งแกร่งอยู่ที่เสือภูเขาครับ ส่วนจังหวะฝีมือเนี่ยครับถีบไว้ไว้ก่อนสู้ด้วยกลยุทธ์อยู่ที่กรุงไทย
พยายามจะเบียดเข้าไปเรื่อยมาแล้วต่อยขวาเตะขวากรุงไทยเองก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายหน้านี่แหละครับที่เรียกว่าจัดจ้านสร้างปัญหาให้กับเสือภูเขาพอสมควรแล้วก็ลูกล็อกวงในล็อกดีล็อกสวยแต่ก็ยังตีได้ไม่ชัดเจนครับ
พยายามจะใช้ลูกขวางนะครับพอเสือภูเขาเข้าในครับรู้ว่าจังหวะจับของกรุงไทยน่ากลัวครับเอาขวางอยู่ไม่อยู่ครับโอ้ตอนนี้ดูครับดูคีบครับดูล็อกครับโอ้โหน่ากลัวเลยครับอ่ะตีไม่ได้กรรมการต้องแยกครับตามกันต่อครับเหลืออีกหนึ่งนาทียกสาม
ทีนี้เป็นการบ้านโจทย์ใหญ่แล้วนะครับพอวงในเจอลูกล็อกของกรุงไทยแบบนี้นี่เสือภูเขาจะแก้แบบไหนครับที่ให้เหลี่ยมสวยกว่านี้ครับ แทงเข่าซ้ายครับไม่ต้องแต่งตัวครับแทงเลยครับ แล้วดูป้ายหน้าขวางหน้าไว้จังหวะนี้ของเสือภูเขา
โอ้ชุดนี้ก็ทำได้ดีเสือภูเขา ออกหมัดแล้วก็วงในนี่ขวางแล้วก็แทงโอ้แต่ว่าโดนถีบลูกนี้นี่มอนยันหลักนี่ล้มทั้งยืนครับโอ้กรุงไทยนี่หลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยเนี่ยดูจัดจ้านกว่าได้เปรียบครับแต่ว่าความรุนแรงตอนนี้อยู่กับเสือภูเขาโอ้ มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับโอ้โหเอาแล้วครับ ผัดกันรุก เรียกว่าเกมการชกนี่คู่ขี้กันเหลือเกิน
ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับเสือภูเขาครับเอามาโดนเอาเอายังไงครับมันใกล้เชือกครับมาจะหักหักไม่ล้มพยายามจะสอดแขนครับสอดแขนเข้าไปข้างในครับมาแต่ว่าโอ้พอจับได้นี่ถือว่าน่ากลัวเลยครับกรุงไทย คู่นี้ยังสนุกเร้าใจตื่นเต้นครับ หมดยกที่สามครับพักก่อนคู่เดียว
กันอย่างเจ็บๆด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
ตามกันต่อนะครับเชื่อว่ายกนี้นี่ว่าทั้งคู่งัดมาแล้วครับโอ้เดินชวนทะเลาะทันทีเอาจับมาพักพักแต่ว่าตัวเองนี่เสียหลักไปหน่อยครับพยายามจะเดินเปิดเกมชวนทะเลาะแล้วครับโอ้มีดีคนละอย่างอีกคนนึงขยันอีกคนได้ลูกจับลูกล็อกเหนียวเหนียวครับ
สถานการณ์นี่แหม บนล็อกนี่คลุมเครือครับ นักมวยต้องทำให้ขาดเลยครับ วงในต่างคนต่างตีครับพยายามเด้งแต่ว่าเนี่ยครับ ของใครชัดกว่ากันครับของใครชัดกว่ากันครับแล้วดูตั้งดูขวางครับป้ายแล้วตีครับ เสือภูเขา
เรียกว่าวงในนี่พอล็อกได้นี่ล็อกน่ากลัวเหลือเกินกรุงไทยล็อกเหนียวล็อกแน่นแล้วก็มีลูกยัดไส้สวยๆเสือภูเขาไม่สนแล้วตอนนี้ต้องเปิดเกมเต็มสูบแล้วทั้งแข้งทั้งหมัดแต่วงในนี่พยายามจะเบียดปล้ำในสู้ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาโดนกรุงไทยนี่อาศัยหลักเหลี่ยมเข้าช่วยครับ
อ่ะดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยครับแฟนมวยชอบแบบไหนครับเด้งตีแต่ว่ามามันใกล้เชือกครับมันใกล้เชือกครับกรรมการแยกเดินต่อครับแม่เสือภูเขาวันนี้นี่พยายามจะเดินชวนทะเลาะเพราะว่ากระดูกชั้นมวยนี่เป็นรองเล็กๆวันนี้ขึ้นชั้นได้ไม่ได้ครับ
นี่แหละครับโอ้โหจังหวะการล็อกการไล่แขนกดแขนของกรุงไทยนี่ทำได้ดีเสือภูเขาไม่ท้อไม่สนชนอย่างเดียวตอนนี้เบียดเข้าไปมาโดนแข้งหน้าก่อนเอาดูจังหวะล็อกพยายามจะขวางตีเหมือนกันแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
อ่ะสู้ต่อยลุยต่อครับเกมของเสือภูเขาครับ ทำได้ไม่ได้เท่านั้นเองครับ แต่เนี่ยครับพอพอพอถึงถึงตัววงในแกชิงทำก่อนครับกรุงไทยครับความเก๋าเลยครับ
ยังยังแก้ลูกจับของกรุงไทยไม่ได้ครับ โอ้โหแกคีบน่ากลัวครับแต่ว่าเสือภูเขาครับชื่อนี้ชื่อนี้อ้าวชวนทะเลาะพยายามจะขวางแล้วก็ตีไปเรื่อยครับ แดงได้ลูกขยันน้ำเงินนี่ได้หลักได้เหลี่ยมลูกมัดเหนียวเหนียวครับ
เรียกว่าจังหวะนะครับอาวุธมวยความหลากหลายอยู่กับกรุงไทยแน่เสือภูเขาต้องเดินให้เร็วต้องชนให้เร็วหยุดนะครับไปหยุดไม่ได้นะครับเอาละครับสถานการณ์นี้ตอนนี้ดูว่ากรุงไทยนี่ดูว่าจับมั่นใจเหลือเกินมาดูว่าเสือภูเขาจะปล้ำได้ตีได้หรือเปล่า
อย่าครับอย่าเพิ่งพอครับ ยกที่สี่ยังเหลืออีกหน่อยนึงครับเดินเข้าไปแข้งขวาเจอศอกครับเจอศอกของกรุงไทยดักเอาไว้ครับ แล้ววงในชัดไม่ชัดครับตีเข่าขวาครับ
เหลืออีกสิบห้าวินะครับยกสี่ ยังเหมือนเดิมครับ พยายามจะเดินชวนทะเลาะโอ้โหแต่ว่ามาโต้แต่ละเม็ดครับกรุงไทย โอ้สวย
มาอีกแล้วที่มุมแดงครับเอาได้ไม่ได้สามนาทีคือคำตอบ
เอาละครับออกมานี่เดินไล่ต่อยหมัดอย่างเดียวหมัดที่เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วเสือภูเขาตอนนี้ต้องพยายามฮึดทั้งหมัดทั้งศอกกรุงไทยเองก็ดูว่าโอ้โห เรียกว่านิ่งเหลือเกินนะครับไม่มีตกใจให้เห็นมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ดูนะครับแต่ว่าจะประมาทไม่ได้หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
น่าอิจฉามวยในยุคนี้นะครับอัดฉีด สามแสน ห้าแสน หนึ่งล้านครับเราเห็นบ่อยเลยครับอ่ะหนึ่งล้านยังไม่เคยมีใครได้มาก่อนนะครับ ศึกเพชรยินดีในช่วงแรกมีหนึ่งล้านน่ารักเกือบจะได้ครับแต่ว่ายังไม่ได้อ่ะมาดูครับวันนี้เสือภูเขาครับหนึ่งล้านออกไม่ออกครับอ่ะพยายามจะแต่ว่าโอ้โหดูครับลูกตั้งลูกขวางของกรุงไทยครับ
อย่านะที่นี่แจ็คพอตแตกบ่อยๆมีให้เห็นนะครับ
โอ้
เฉียบขาดเป็นยังไงครับเห็นไปแล้วครับ แต่ว่าแหมเงินล้านยังไม่แตกครับอย่างเหมือนที่ออสว่าครับ กรุงไทยจะทำแตกได้ เสือภูเขาครับจะทำแตกได้ไม่ได้ครับ เดินเข้าไปครับ กรุงไทยก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับ
เข้าไป
พยายามพลิ้วไปเรื่อยครับกำปั้นของเสือภูเขาครับจับตามองให้ดีๆครับ
เรียกว่าพยายามฮึดอย่างเต็มที่แต่ว่ามาเจอกรุงไทยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาหลักเหลี่ยมเชิงอาวุธมวยแล้วก็การเก็บอาวุธนี่เก่งด้วยลูกแก้ลูกกันวงในนี่คอยขวางนะครับโอ้โหสร้างปัญหาให้กับเสือภูเขาพอสมควรแต่เวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเงินอัดฉีดหนึ่งล้านบาทนะครับต้องพยายามนะครับเสือภูเขาเอาเวลายังมีครับ
อ่ะอีกหนึ่งนาทีกับอีก สิบห้าวินะครับ โดนไม่โดนครับพยายามจะไล่มาแต่โอ้โหต้องชื่นชมกรุงไทยเลยนะครับ ระบบการป้องกันตัวแล้วก็ลูกจับนี่ถือว่าเป็นอาวุธหลักครับ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะลูกจับครับวงในนี่ล็อกทีโอ้โห ล็อกแข็งมากๆครับจบคู่นี้อย่าเพิ่งพลาดนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับนาวาเอกเจอกับนาคราชครับหรือมรกตนะครับไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยมากครับแล้วก็คู่เอกช่วงหลังเป็นยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับนี่ก็อดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดของของเพชรยินดีนะครับ เจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นี่ก็ล่าสุดนี่ยังเป็นแชมป์อยู่นะครับแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองของอ้อมน้อยและก็ประเทศไทยครับโอ้โหคู่นี้ศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์ทั้งคู่ครับ
จังหวะเหลี่ยมเชิงนี่ดีเหลือเกินกรุงไทยมีลูกเขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะ เสือภูเขาชักโมโหก็พยายามจะเบียดอย่างเต็มที่เรียกว่าเกรงหมัดแน่นเลยนะครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ตอนนี้ดูว่าเกมการชกนี่จะสงบแล้วนะครับกรุงไทยเองก็ไม่เร่งไม่รีบออกอาวุธแล้วคอยคุมเกม เสือภูเขาเองก็ดูว่าจะท้อไปแล้วนะครับเพราะเดินมาตั้งแต่ยกต้นๆเหมือนกันเอาละครับมาดูกันนะครับว่าเอา จะทันหรือไม่ทันครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ จากกรรมการทั้งสามท่านครับ เอาละครับก็หันไปชูมือให้กรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสุดสวย